ที่ผมเอารถป๊อปไป test มานะครับผมก็สรุปว่ายังไม่พอใจเท่าไหร่ทุกคนวันนี้ผมก็เลยจะมาผ่าเครื่อง ตอนนี้ผมเจออยู่สองกรณีใหญ่ๆแล้วนะครับผมอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นข้อเบี่ยงผมก็จะเป็นของ ที ดับเบิลยู เอช นะครับผมชัก สี่สิบสามจุดสอง นะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ผมโก๋นัย Racing นะครับผมหลังจากที่ผมเอารถป๊อปไป test มานะครับผมก็สรุปว่ายังไม่พอใจเท่าไหร่ทุกคนวันนี้ผมก็เลยจะมาผ่าเครื่อง ตอนนี้ผมเจออยู่สองกรณีใหญ่ๆแล้วนะครับผมทำไมรถผมมันถึงไม่แรงประเด็นแรกเลยทุกคนคือลูกผมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยชุดนี้ผมซื้อมาทั้งหมด สองพัน สองพันสี่ หรือ สองพันห้าร้อย นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับผมจากร้าน บี เอ็ม Racing อ่าบางแสน อันนี้ก็เป็นลูก ห้าสิบ มิลนะครับผมที่ผมเอามาใส่รถป๊อปของผมคันนี้มาโอเคอันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูลูกสูบกันนะครับผมคือลูกติดไปแล้วรอบนึงทุกคนเห็นไหมนี่ คือลูกติดไปแล้วนะครับผมรอบนึงเนี่ยยังเป็นรอยอยู่เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมทุกคนผมจะให้ดูอันนี้ด้วยนี่คือน็อตคลายหมดเลย น็อตคลายหมดทุกตัวเลยงงว่ะ อันนี้ผมยังไม่ได้ขันเลยนะเนี่ย คลายออกมาเลยทุกคน เนี่ยสามารถเอามือหมุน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 ออกได้เลย ผมว่าแล้วรถทำไมมันเป็นเร่งๆอย่างนี้วะจูนยังไงก็จูนไม่อยู่เดี๋ยวผมต้องรื้อออกมาทากาวใหม่นะครับผมยังเซ็งเลย ออกมาแบบชิวๆเลยนะครับผมน็อตเดี๋ยวลองตัวนี้ดูมันยังแน่นยังแน่นอยู่ไหมโอ้เหมือนกันทุกคน อันนี้ก็คือหมุนครั้งแรกเลยเนี่ยออกมาง่ายๆเลย เหมือนมันไม่มีอะไรเลยดูดูข้างบนสองตัวนี้นะ มันจะแน่นไหม โอ้เหมือนกัน ไม่แน่นเหมือนกัน ดูตัวนี้ไม่แน่นอีกทุกคน <laughs> ขี่ไปได้ไงวะ เก้าสิบสอง จี พี เอส นี่แหละสภาพ เก้าสิบสอง จี พี เอส นะครับผมสภาพอย่างนี้แหละประเกียนจะขาดไหมเนี่ย ดูดิมันเยิ้มออกมาข้างๆเนี่ย เยิ้มออกมาหมดเลย ถึงว่าเอ๊ะทำไมรถมันจูนไม่นิ่งวะทำยังไงแล้วก็แล้วมันก็ยังไม่นิ่งผมก็เลยตัดสินใจผ่าเครื่องเลยดีกว่าเพื่อที่เราจะได้รู้นะครับผมว่ารถมันเป็นอะไรที่จริงรถมันไปต่อได้อีกเยอะนะผมคิดในใจน่าจะมี หนึ่งร้อยสิบ จี เพราะว่ารถคันนี้ก็ทำเยอะพอสมควร จะพอรถป๊อปมาแล้วลูกเบรกไปแล้วรอบนึงเสีย
เบรกไปอีกแล้ว
เออ
เป็นไรอ่ะ
เป็นรอยอะดิ
ขัดดิ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน็อตทุกตัวเลย
หลวม
คลายหมดทุกตัวว่าแล้วทำไมรถจูนไม่เข้ามันเป็นรวนๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวผมก็จะรื้อออกมานะครับผมเอาอีโวมาลองหน่อยอีโวกับลองรถกับป๊อปหน่อย
ผมดังอีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเครื่องออกมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดมันแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่
Two thousand years later.
อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นข้อเหวี่ยงผมก็จะเป็นของ ที ดับเบิลยู เอช นะครับผมชัก สี่สิบสามจุดสอง นะครับผม
Okay.
เป็นของ ที ดับเบิลยู เอช อันนี้ก็สวยๆเลยข้อเหวี่ยงสภาพดีๆเลยก้านโอเคแต่ที่ติดปัญหาก็คือลูกผมติดนะครับผมนี่ คือลูกติดนิดนึงตอนที่ผมซัดยาวๆไปแหละอันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมก็จะประกอบแล้วก็ run-in ไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยจะเอาไปลองอีกให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะสตาร์ทแล้วก็จูนคาบูให้มันนิ่งๆไอ้ที่มันไม่นิ่งเพราะว่าน็อตทุกตัวเลยเนี่ยมันคลายทุกตัวเลยกี่ตัวสอง สี่ หกตัวก็คลายหมดทุกตัวเลยอันนี้ผมก็เลยมาเซตใหม่ผมก็เลยรื้อประเก็นออกแล้วผมก็จะทากาวประกบเลยดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับผมผมว่าแล้วทำไมน้ำมันเหมือนน้ำมันไม่ดูดเพราะว่ามีอากาศเข้าไปในข้อเหวี่ยงนะครับผมน้ำมันก็เลยไม่ดูดตรงนี้จะเป็นตัวดูดปั๊มน้ำมันเพื่อที่ให้น้ำมันมันไหลเข้าคาบูนะครับผมเพราะว่าถังมันอยู่ใต้ท้องเนี่ย ถังน้ำมันอยู่ข้างล่าง ตอนนี้สำคัญต้องมีแรงดูดน้ำมันโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม
Two thousand years later.
คือหลังจากเติมน้ำมันเสร็จนะครับผม แล้วเรามาลองขับกันแบบชิวๆดู
ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมนะครับผมให้ add ไลน์ไปที่ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ
โอเค ฮะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาดู จี พี เอส กันนะครับผมว่ารถผมวิ่งได้เท่าไหร่ถึงร้อยไหมเนาะเนาะ ร้อยห้าวะ
เฮ้ยมาเริ่มมาแล้วว่ะ
ร้อยห้าจีอ่ะ เฮ้ย สุดว่ะ
ร้อยห้าเวฟกินไม่ได้อย่างนั้นน่ะ
แคปหน้าจอเลยแคปหน้าจอเลยครับผม
มันไปได้อีกอะ
ไปได้อีกแต่ลูกหลับไปรอบหนึ่ง อือหือ ร้อยห้า จี นะครับผมก็ขึ้นมาอีกอู้เยอะเลยขึ้นมาอีกสิบกว่า จี นะครับผมแค่นี้ก็ยังไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่เดี๋ยวต้องทำเพิ่มอีกยังไงก็ได้ให้มันถึงร้อยยี่สิบ จี นะครับผมทุกคนก็สรุปว่าวันนี้ก็ไล่รถจบไปที่หนึ่งร้อยห้า จี นะครับผม
คือมันขายเป็นของเสีย
Okay.
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โก๋นัย Racing ด้วยนะครับผมได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
น้ำดันมันไม่อยู่ที่ปั๊ม
โดนนะครับโดนนะครับโดนนะครับ โดนนะครับผม แกนร้อยก็โดนนะครับผม
กดน็อตกะลาคลัตช์ไม่แน่นเลย
จริงอ่ะ
กดน็อตกะลาคลัตช์ไม่แน่นเลย
เหรอ โดนนะครับจ็อกฮอตโดนนะครับผมชิงออกก่อนอย่างดีนะ โดนนะครับ โอ้โหรถเยอะชิบหายเลย น่าจะยกล้อสวนนะเมื่อกี้เนาะ เอาไปเหรอไปดิไปก็ไปดิไปก็ไปดิ ข้าวดีนัก ข้าวนะครับ จัดให้ครับผมข้าวนะ ข้าวนะครับ อย่าห้าวอย่าห้าวทีหลังอย่าห้าว